อันนี้สากค่ะ
ว้าว
ตำโรงทานอย่างเดียว ไม่ตำขาย มันขายมันอย่างนี้
ขอสัก 5 บาทเลยอะค่ะ
ได้ค่ะ
ไปละ ห้ากระจ่าง เอาแหละ เนี่ย
เจ้า เจ้าจะตำไปเรื่องเดียวนี่ หมดละเจ้า ครกเดียวบ่ได้ หมดละเจ้า เอาหมดละกะ มีอยู่ เนี่ยเจ้า เจ้า สับปะยังแม่แตงเจ้า สับปะยังแม่เจ้า เออ เอาน้ำมันราดตั๋วขนมเส้นน่ะ
สนใจติดต่อ
จะต้มเนอะ
สุดท้ายนี่แฟนหล่อเนาะ
ไปแฟนหล่อไป เนาะ ก็ได้หล่อๆ น้ำมะขามเจ้า
อ๋อ มันตำได้ก่อนนะ อ๋อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อันนี้น้ำตาลทรายเจ้า ใส่ชูรสเนอะ
หลาย ก็สองช้อน
น้ำตาลทรายเจ้า บ่ใจ้ชูรสเนอะ
ทางเหนือเปิ้นฮ้องผงนัวเจ้า นี่นะ ใส่ลงไปหมดขวด ขวด
นัวเจ้า นัว น้ำบะขามมันจะนัว
ไป ไม่อร่อยให้มันรู้ไป ลำแต๊ลำว่า หมดไปบ่ฮู้กี่ถาดแล้วกว่า
นี่น้ำเนาะ
บ่ชิมกะลำละ
มาเลย
ขอบคุณค่ะ รับทำตำมั่ว
รักดำเนี่ย รักดำ
รักดำ โอ้ รักดำ รักดำ
ตำมั่ว ตำมั่วนี่ตำไปเลยเจ้า ลำลำหมูนะ บ่ใจ้ว่า เออ เอามาตำแซ่บ เอามาตำเนี่ย ตำไปเลย มั่วนี่คือตำไปเลย ลำ
ต้องลำ ดูก็ต้องฮู้ว่าลำ
นี่เข้าไป หอมหอม
โอ้ กระเด็น
ตึงกะเพราหอมตึงมี เดี๋ยวก่อนไหน
ว้าว
ถาดหนึ่ง แถมเกิ่งถาด แถมเกิ่งถาด บางเนอะ
กระเด็นเนอะ ต้องแข็งแรงจะยกได้
เดี๋ยวใส่ กำ เออ กำมันกำ
จ้า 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 มาเลยเธอ
อันนี้แบบไร้ปูไร้กุ้งนะคะ ตำออกเมืองเหนือ จะยำเหนือ เหนือเมียงเมียงอะเจ้า
ตำเมือง
เมียง เมียง
คือตำธรรมชาติ ธรรมชาติที่
ออกเมียงอะ
มีอะค่ะ
มา ตักในนี่ตักก็ได้เนาะ แม่เนาะ
มาทำโรงทานที่วัดสัน
สั่งนะ ยืมอ่ะ ยืมเติงอ่ะ
วัดสันมะม่วงธิดา แม่แตงค่ะ ตอนแรกไอ้คิดว่าเป็นแม่ริม อยู่แม่แตงค่ะ
ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวไปตักเอาไปนี่
มาเอาตังซ้ายให้หน่อยค่ะ ตังซ้ายคนตักให้
ได้ ได้ลูก ได้ ขอบคุณเจ้า ลุยเลย เดี๋ยวจะไปเอาน้ำสักก๊อกกันเนอะ
ตำทีละถาด
แซ่บ
หนึ่งถาดนี่แป๊บเดียวนะ
ข้าวเหนียวค่ะ มาตังเพค่ะ มาเอาตังเพค่ะ มาตังซ้ายให้ค่ะ ให้ค่ะ
จอนอยู่ปุ้น จอนอยู่ปุ้น
คนตักให้ค่ะ
กาแฟ กาแฟนะจ๊ะ
ไปสามแก้วละ แก้วนี่บึ้มเลย แต่ตั้งเกิก แต่ตั้งเกิกเกิกแล้วเนี่ย มื้อนี้นะ
มีไหนกาแฟมีไหน
กาแฟมีไหน ได้ เอาไหม
ใส่ชุดลาบ
ใส่กันมา
ก็ผสมมาอยู่แล้วค่ะ
เก่งบ่ได้ ลูกหลาย มีลูกหลายคนอยู่
ข้างนอกเนี่ย มาลัยเนี่ย ปี้ไปเอาข้างนอก
อ๋อ เจ้า 3,000 บาท
ลงรถพอดีอะ
ตรงนี้เหรอ มาจากไหน เดี๋ยวน้องถ่ายแล้วเหรอคะ
ปูนะ
บ่ บ่ บ่